สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกัน วันที่สี่เมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับกองกำลังวากเนอร์ของเยฟกินีปริโกซินนั้นได้ออกมาประกาศนะครับว่าพวกเขาได้ยึดเมืองบักมุต เป็นผลสำเร็จแล้วในขณะที่ทางด้านประธานาธิบดีวโลดิเมียร์เซเลนสกี้ผู้นำของยูเครนนั้นออกมาระบุว่าการสู้รบรอบเมืองบักมุตซึ่งอยู่ทางตะวันออกของยูเครนยังคงเป็นสมรภูมิรบที่สำคัญซึ่งตอนนี้กำลังสู้รบนั้นเป็นไปด้วยความดุเดือดอย่างยิ่ง แต่ทางด้านประธานาธิบดีวโลดิเมียร์เซเลนสกี้นั้นเนี่ยครับไม่ได้ยอมรับว่าเมืองบักมุตได้ตกอยู่ภายใต้การควบคุมหรือว่าการยึดครองของกลุ่มวากเนอร์แต่อย่างใดก่อนหน้านี้เยฟกินีปริโกซินหัวหน้ากลุ่มวากเนอร์บอกว่ากองทหารของเขาซึ่งมีส่วนร่วมในความพยายามมานานหลายเดือนที่จะปิดล้อมและยึดเมืองบักมุตได้ชักธงชาติรัสเซียขึ้นสู่ยอดเสาของอาคารที่ทำการรัฐบาลท้องถิ่นของบักมุตเป็นที่เรียบร้อย โดยในวิดีโอที่มีการโพสต์บนเทเลแกรมเมื่อวันที่สองเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกนั้นเยฟกินีปริโกซินบอกว่าจากมุมมองทางกฎหมายบักมุตถูกยึดแล้วขณะนี้ศัตรูกระจุกตัวอยู่ทางตะวันตกอย่างไรก็ดีไม่มีข้อบ่งชี้ใดๆจากฝ่ายยูเครนว่าเมืองบักมุตตกอยู่ภายใต้การยึดครองของรัสเซียโดยกองทัพยูเครนได้กล่าวในวันที่สามเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกว่าเมืองบักมุตและเมืองอื่นๆอีกหลายแห่งรวมทั้งเมืองอัฟดิฟกายังเป็นจุดศูนย์กลางของการสู้รบพร้อมเน้นย้ำนะครับว่าศัตรูนั้นยังคงโจมตีเมืองบักมุตต่อไปแต่ฝ่ายของยูเครนนั้นยังคงป้องกันเมืองไว้ได้อย่างกล้าหาญขณะเดียวกันฝากฝั่งรัสเซียนั้นยังคงยืนยันที่จะเคลื่อนย้ายอาวุธนิวเคลียร์ทางยุทธวิธีเข้าไปใกล้พรมแดนทางตะวันตกของประเทศเบลารุสใกล้กับพรมแดนของกองกำลังสนธิสัญญาป้องกันแอตแลนติกเหนือหรือว่านาโตโดยทางด้านบอริสกริสลอฟเอกอัครราชทูตรัสเซียประจำเบลารุสก็บอกนะครับว่าอาวุธนั้นจะถูกเคลื่อนย้ายเข้าไปเพื่อเพิ่มการรับประกันความปลอดภัย และก็จะดำเนินการในเรื่องดังกล่าวแม้จะมีเสียงคัดค้านจากยุโรปและก็สหรัฐก็ตาม ความเคลื่อนไหวล่าสุดนั้นเนี่ยครับเป็นที่น่าสนใจอย่างยิ่งนะครับว่าเวลานี้กองกำลังของยูเครนนั้นได้เพลี่ยงพล้ำในเมืองบักมุตเนี่ยให้กับฝ่ายยูเครนแล้วจริงหรือไม่เพราะว่าเยฟกินีปริโกซินนั้นได้มีการเผยแพร่คลิปวิดีโอโดยการขึ้นไปชักธงชาติของรัสเซียบนอาคารที่ทำการของเมืองบักมุตแต่ว่ากองทัพของยูเครนบอกว่าพวกเขายังสามารถต้านทานกองกำลังของรัสเซียเอาไว้ได้ในขณะที่ความเคลื่อนไหวล่าสุดนั้นฝากฝั่งของสหรัฐอเมริกาแล้วก็กลุ่มนาโต้เองนั้นก็ยังคงที่จะ มองว่าการสู้รบนั้นยังคงจะต้องใช้เวลายืดเยื้อไปอีกสักระยะหนึ่งในขณะที่บอริส พิสโตริอูสรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมของเยอรมนีเองก็มองว่าสถานการณ์หากมีการลากยาวไปจนถึงปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นั้นสหรัฐอเมริกาที่เป็นผู้สนับสนุนหลักของสถานการณ์สงครามในครั้งนี้อาจจะถอยในการที่จะสนับสนุนยูเครนและก็อาจจะทำให้ยูเครนนั้นพ่ายแพ้ต่อสมรภูมิรบให้กับทางด้านรัสเซียครับ